อ๊อฟศุภณัฐไม่อาย ขับแกร็บสู้วิกฤตโควิด ถึงเวลาต้องหาอาชีพใหม่ ระบาดระลอกนี้สาหัสกันทุกวงการ แม้แต่วงการบันเทิง ที่พักงานกันยาวนาน หลายคนเริ่มหาช่องทางใหม่ๆ สร้างรายได้ เพราะถ้ารอแต่งานในวงการอย่างเดียวคงไม่พอกินพอใช้ ล่าสุดนักร้องดัง อ๊อฟศุภณัฐเฉลิมชัยเจริญกิจ ได้เผยผ่านรายการฟาดบันเทิงช่อง Workpoint ว่ากำลังหารายได้เสริมโดยการขับแกร็บส่งของ โดยมองว่าเป็นอาชีพที่ไม่ได้น่าอายแถมเท่ด้วยซ้ำ ตอนนี้เรียนปริญญาโทอยู่ ดูแลแม่ ดูแลแฟน และกำลังหาอาชีพใหม่ คือเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์ เริ่มมองว่าเดี๋ยวไปขับแกร็บดีกว่า ตั้งใจลงไว้2บริษัท ให้เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ ลงทะเบียนสมัครสอบอะไรหมดแล้ว เหลือแต่เปิดใช้บริการและไปลุย เมื่อถามว่าธัญญ่า อาร์สยามว่าอย่างไร อ๊อฟเผยว่าน้องไม่เห็นด้วย บอกว่าจะไปทำไมมันร้อน มันทั้งวันเลยนะ คนรอบข้างทำมันเท่ดี เป็นอาชีพที่ไม่น่าอายอะไรเลย บางคนทำแล้วได้ดีด้วยซ้ำล่าสุดหนุ่มอ๊อฟเลยจะนำรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจมารับจ้างเป็นไรเดอร์ ขับส่งของและซื้อของในกรุงเทพ ซึ่งเจ้าตัวย้ำชัดว่า ไม่สนที่ใครจะมองว่าตกอับ เพราะเชื่อว่าทำงานอะไรที่สุจริต ได้เงินไม่เกี่ยงเงินน้อยสามารถทำได้หมด ซึ่งนักร้องเสียงดีก็ยอมรับว่าคุณแม่สุดที่รักบ่นเป็นห่วง หลังมีข่าวเกี่ยวกับไรเดอร์ออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งเรื่องสั่งยกเลิก รวมถึงส่งของช้าและโดนทำร้ายร่างกาย แต่เจ้าตัวก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร สำหรับความรักความสัมพันธ์ของทั้งคู่ หลังคบหาดูใจกันมา 2 ปีนั้น หนุ่มอ๊อฟเผยว่า ปีนี้แฮปปี้มาก ไม่ค่อยมีปัญหาทะเลาะกันเหมือนเมื่อก่อน ทำให้มีความสุขมากในตอนนี้ แถมยังฟินคูณ 2 เมื่อฝ่ายหญิงชอบขยันบอกรักกันทุกวัน จนเจ้าตัวใจชื้นยิ้มแก้มปริทุกครั้งที่ได้ยิน หลังจากโดนดราม่าดูถูกอาชีพขับแกร็บหรือบริการส่งอาหารเลยล่ะค่ะ สำหรับนักร้องลูกทุ่ง สาวธัญญ่า อาร์สยาม หลังจากก่อนหน้านี้แฟนหนุ่มอย่างอ๊อฟศุภณัฐผันตัวไปขับแกร็บและมีการให้สัมภาษณ์ช่วงหนึ่งว่าเรื่องนี้ธัญญาไม่เห็นด้วย งานนี้เลยทำให้หลายคนมองว่าธัญญาดูถูกอาชีพขับแกร็บหรอ